ฉันพยายามแล้วแต่ข้อความที่เห็นยังทิ่มแทงหัวใจของฉันและตอนนั้นจะแค่ไหน ยังไม่เริ่มอะไรที่ใจจะเริ่ม แดก กินเถอะนะ นี่แอปเปิลด้วยมีแอปเปิลด้วยกินซะ อือไม่นะ อือไม่นะ กินเถอะ แอปเปิล เออนั่นแหละดีมากหลอกให้กินผลไม้ <laughs> เชิญเลือกเลย โหย บุฟเฟ่จัดจัด อ่ะกินไข่อ่ะซดไข่ อืม กินกินนี่มาโซลิป อย่างแพงเลยนะมาโซลิปอ่ะกินเถอะ เอ้ยกินเสี้ยวหนึ่งก็ยังดีวะของดีๆอ่ะกินบ้าง เออคุยง่ายไว้วันนี้ ซองเป็นไงบ้างลูก อร่อยไหมเนื้อไก่นะฮะเรากินได้แค่นี้แหละ แม่ง เลือกกินชิบหายมันจงกินเนื้อไก่ อืม ก็มี กินง่ายแท้ อ้าวกินหมดแล้วนะเนี่ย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 ฝึกยืนโอ้ยกระโดดกระโดดเลยเฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ ง่ำน่ารัก เอ้ยอย่าแย่งกันเข้าใจไหมนี่เนื้อปลาก็มีให้กินนี่กินเออเอาเอาแม่งเอาไปทั้งจานเลยเฮ้ยเดี๋ยวเออ เออเออเออ เงียบอร่อย กินใหญ่เลยจ้า กินกันดีกินเก่งเหลือเกิน อืม สอง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า โดดไม่ไหวแล้วติดพุง ถ้าทางจะโดดไม่ไหวแล้ว นี่อ้ายยังยืนสองขาได้อยู่นี่หว่า ถึงนิ้วตีนจะไม่ครบ อ่ะฝึกฝึกฝึกอ่า น่ารัก อิ่มหรือยังครับเนี่ยไข่ยังเหลือยังตั้งเยอะเนี่ย เลือกกินเลย ของกินเยอะ เงียบเงียบ <laughs> น่าจะอิ่มกันแล้ว สองสองจินอู อ้าวโธ่เอ้ยนี่มีเปลือกไข่ด้วย เปลือกไข่จะช่วยทำให้มีแคลเซียมเพิ่มนะเด็กดี โอ้ยเช็ดปากแล้วเหรอยังไม่หมดเลย เงียบ เงียบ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 โอเควันนี้หมดไปเยอะอยู่แต่มาซูลิปนี่ทำไมพวกมึงไม่กินกันสักตัวเลยนะฮะ เฮ้ยโอเควันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับไปพาเด็กเก็บเข้ากล่องแป๊บ